ตอนนี้ ก็มานั่งกันอยู่ในรีสอร์ทแล้วนะคะ สั่งอาหารไปแล้วนะคะแต่ต้องรอก่อนตอนนี้ค่ะทางรีสอร์ทก็เอาขนมปังมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำหนึ่งเหยือกนะคะน้ำหนึ่งเหยือก แล้วก็กินขนมปังรอก่อนนะคะรออาหารมานะคะสั่งไวน์ไปหนึ่ง สั่งไวน์ไปหนึ่งขวดนะคะ เพื่อนๆคะมาแล้วนะคะไวน์ ไวน์แดงนะคะ มาแล้วนะคะ ดีแล้วด้วยสองแก้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะจิบไวน์กันไปเรื่อยๆนะคะรออาหารมานะคะ ในที่สุดก็มาถึงนะคะอาหารที่เรารอนะคะ วันนี้เราทานปลานะคะปลา ทอดทอดนะคะทอด ไม่ใช่ปลาลักไม่ใช่ปลาลักนะคะแต่เป็นทอด นี่ค่ะ อาหารจานนี้คือของเรานะคะแต่แต่วันนี้เรามากันสองคนนะคะสั่งอาหารเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ อาหารจานนี้นะคะ เหมือนกันนะคะเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะ เราขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะตอนนี้รู้สึกว่าหิวมาก โอเคนะคะ อันนี้ก็คือภาพใน รีสอร์ทนะคะ ที่เรามานั่งทาน คือเรามากันดึกมากนะคะ แขกที่เข้ามาทานก็ ส่วนมากเขาจะออกไปนั่ง ที่บาร์กันหมดแล้วนะคะ เรามาถึงช้ามากค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ที่เดียวนะคะกับที่ของเราเป็นสองที่ค่ะ Yes go on <laughs> อันนี้ก็คือเพื่อนรู้ใจนะคะตอนนี้คือเพื่อนรู้ใจนะคะมาด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนจากอ่า รีสอร์ทมานั่งที่บาร์แล้วนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่บาร์นะคะเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ดูนิดหน่อยนะคะ ก็คือ เออแขกอาจจะไม่เยอะเหมือนเมืองไทยเรานะคะนะแต่ก็เป็นอะไรที่ คุสลีมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศใน บาร์นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือด้านในนะคะ นี่คือเตียงนอนนะคะ สำหรับคืนนี้ ไม่ใช่สิคะ สองคืนสิคะศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามคืนค่ะสามคืน ศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามคืน Skat อ่า to nett eller tre nett? To netter eller tre netter? To netter. โอเคได้ to netter ค่ะ สองคืนนะคะสองคืน นี่ค่ะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ กระจกนะคะกระจก บานอย่างใหญ่เลยนะคะ สวยไหมคะสวยไหม ที่ถ่ายเห็นรูปอยู่นี่นี่คือกระจกนะคะถ่ายกระจก ห้องยังไม่ได้เก็บเลยนะคะเพิ่งเข้ามานะคะ เข้ามานะคะเพิ่งเข้ามา ของยังวางระเกะระกะเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากนะคะสวยสวยค่ะโอเคเลยค่ะ คืนละสองพันกว่านะคะสองพันโคนค่ะ